โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับทุกท่านวันนี้อยู่ผมเดิมกับรายการ xforcegod นะครับกับผมครับนายภูดินวันนี้ก็จะมาเล่น Misao เป็น EP ที่ 4 นะ หลังจากที่เรา ได้ชิ้นส่วนมากี่ชิ้นแล้ววะ7ชิ้นโอ้7ชิ้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยว ผมรู้มาอย่างหนึ่ง เราสามารถไปเอาคำใบ้จากไอ้นี่ได้นะครับคือที่จริงมันบอกตั้งแต่แรกแล้วแต่ผมก็ไม่คิดจะเอาคำใบ้ครับอันนี้มันบอกว่า One famous urban legend at our school say that if you knock on the furthest door of the girl bathroom, Hanako will answer. โอเค มันบอกว่า ถ้า ไปเคาะประตู ที่ไกลที่สุดของห้องน้ำหญิง ฮานาโกะจะบอกคำตอบคุณ แล้วก็ลองเคาะดูเย่ Yeah, show this.
อาอีซี ข้าวหอมคั่ว
เย้ หวัดดีฮานาโกะ มาเล่นกันเถอะ มาเล่น เดี๋ยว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 เวน อย่าได้เหรียญมาครับ ฮานาโกะหวัดดี You smell awful. อ้าวมันว่ากูตัวเหม็นอีก เราได้อะไรมาเอ่ยได้เหรียญ110 เยนได้เหรียญ100 เยนหนึ่งอัน ได้เหรียญแล้วเราก็ต้องซื้อจูสถูกปะ buy juice นะ What อ่ะเดี๋ยวนะ Buy juice but I didn't have any coin and the machine refused to change. What the fuck? ไม่มีโป้มึงอ่ะอ๋อลืมเปลี่ยนไอเทมครับขอโทษด้วยครับ อู้ได้โค้กมาโค้กเหลืออะไรแป๊บซี่เหรอมากระป๋องหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเอาคำใบ้ต่อจากไอ้นั่นกันดีกว่า ลูกชิ้น Hey, Thomas all that after the spirit got to him, he should recover if possible, but salt มาจาก are cover creature make a sound loud sound in quiet place and there is really thing from right. โทมะเหรอ โทมะหายจากการถูก เขาเติม เอาเป๊ปซี่ให้มันเปล่า ดื่มซะแค่นั้น Give me this for sweet thanks you คืออ้าว มึงมาจีบกูอีกไอ้แซด เขียนอ่านบทแล้วครับ ได้ small key มา ไม่รู้ไปทำอะไร เดี๋ยวเราไปขอ hint จากไอ้คนนี้ก่อน โอ้สะอึกขอโทษโอ้ย อันนี้ไม่ผ่าน Salt mandrake are covered by creature make a sudden loud sound in a quiet place. เดี๋ยวนะ Salt เนี่ย mandrake are covered make a sudden loud sound เสียงดังในที่เงียบเงียบเดี๋ยวนะ เราได้อะไรมานะ นี่ กุญแจแห่งคุณธรรมคือต้องมาเอาเซาจากที่ quiet place ถูกปะห้องน้ำไง มันจะเกิด loud sound ล็อกไปไอ้คูโดนี่มันก็ยังตายท่าเดิม ศพมันไม่คิดจะเปื่อยเลยไง quiet place นี่เปล่า แต่นี่มันก็ไม่ quiet อะมันก็ตึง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 เอ็น save ก่อน save ก่อนมันมีตรงไหนให้สำรวจอีกอะตรงนี้มันก็ quiet place ถูกปะ Take a nap. No. โอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณดูฟินจังเลยนะบดีบดีบดีอะ About Salt Mandrake อ๋อนี่ไง The roots produce salt, so salt can be harvested by rubbing them. The root produce salt รากไอ้นี่ก็เป็นต้นไม้นี่หว่าเราจะเอา salt จากมันยังไงวะทุบแม่งเดี๋ยวตามส้มงะเฮ้ยมันเดินตามเราเว้ยมานี่มา มานี่มาสงสัยเราต้องพามันออกไปข้างนอกผมว่า มานี่มา มานี่เสียดมานี่มา มานี่มามาเด็กดีจังเลยมาอ้าว What the fuck อะ ฟิน How is the sound? อ้าวโอ้โหคือทำให้มันตายครับไอ้ยะแล้ว warp ก่อนเราพูดแล้วรีบไป get hint ต่อครับ get hint เนี่ยเออเนี่ย Did you know salt ward of spirit? เกลือมันสามารถลบล้างความมืด เอ้ยพลังได้เหรอ Try putting it anywhere there are spirit you can't go up. เอาไปวางในที่ที่คุณไม่สามารถเดินไปได้ อ๋อไอ้ตรงนั้นป่ะ เออเนี่ยตรงนี้ไงตรงนี้ไงที่เราเดินแล้วมันก็เดี๋ยวนะเราต้องถือเกลือไว้ก่อนครับเอาเสียดไม่ทำอะไรวะอ๋อวางเกลือ Dead ตาย No listen to me play ไม่มีใครอยากฟังเพลงฉันเล่นเลย What the fuck ตึ้งหนึ่งหนึ่งโอ้เพลงเพราะมากผมบอกจริง เพราะสัตว์เพราะสัตว์ เคิมอ่ะเคิมอ่ะเคิมอ่ะ ตึ้ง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 อ่ะ Thank you for listening. What the fuck? อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว คือมันบอกว่าไม่มีใครอยากฟังเพลงของฉัน แต่เราฟังเพลงมันจนจบไง แล้วก็เลยมันก็เลยขอบคุณมันก็ให้นี่แทน ได้บูดิสอ๋อบูดิส ไอที่นั่นปะไอที่มันบอกว่าต้องการบูดิสอะไปเอาไปเก็ตทิ้งมาครับ เออไม่เอ้า ไม่บอก น่าจะสิ item เอ้าอย่าบอกนะคำใบ้หมดแล้วอะ shit โอเค โอเค เราไปที่นั่นดีกว่าเราได้ เย้ได้ item ครบหมดแล้ว Buddhist Buddhist let's go save ก่อน Buddhist Buddhist กูนี่ก็ร้องเป็นเพลงเลย เอาดิไอ้นุ่มเอา Buddhist มาเครื่องด้วย yes เอา ใส่ม่วงครับ Nothing happened เอ้า แล้ว password เราจะไปเอามาจากไหน เอามาจากไหน นี่ปะ เมื่อตอนนี้เราจะไปก็สิไม่ใช่ไม่ใช่ แววคำใบ้ว่ะแต่ว่า น่าจะไม่ได้จริงนะ Get hints. The science lab password. Science lab password เนี่ย I don't know it either. There must be a hint in there for it. เอ้า ไอ้แสบ กูจะไปรู้เนี่ย มันไม่รู้ครับว่า password อยู่ไหน แล้วใครมันจะไปรู้วะถ้าเกิดมันไม่รู้ ผมไม่รู้ นี่ปะ สถานที่เดิมๆอันนี้มีอะไรไหม เดี๋ยว save ก่อน save ก่อนเฮ้ย ไม่ใช่ เก้าอี้แม่งฟังเหรอเดี๋ยวเล่นเปียโน อยากเปียโน เดี๋ยว yes แล้วทำไมเราต้องเดินชนวะ เฮ้ย พอยศยศ
เราก็ต้องข้ามประตูไปเราไปให้ได้
อะไรวะ เล่นเปียโนก็ตายเหรอ เฮ้ยนี่ไง password มา password ก็ได้อ่ะไม่ใช่วะ แล้ว password มันอยู่ไหนแล้ว password เอ๊ะเครียดนะเว้ย password มันได้อยู่ข้างหรือว่ามันอยู่ด้านล่างโรงเรียนวะ password ก็เป็นได้ เคยคุณ สวัสดีครับ คุณจะให้ password ผมไหมครับ คงไม่ให้นะครับนั้น bye bye ครับ password password เพ password password เพ มีอะไรเกิดขึ้นเพเพเพ password password เพ ร้องเพลงแล้วกู เอ้ย password ไอ้นี่ให้ password ได้เปล่ามันคงจะไม่ได้สินะครับเอาค้าง save อีกนึง อ่ะเมื่อกี้มันอยู่คิดสั้นเนอะบ๊ายบายเฮ้ยโชคดี เสียเจ แล้ว password ละเพ password password ละเพ ร้องมันเพลงอะ เอ๊ ดีเพื่อน password เอ้นายมี password เปล่าวันนี้มี password No use you found an item if you แล้วกูต้องใช้อะไรล่ะ <coughs> ใช้เหรียญไหมโอ้โหขนาดเงินแม่งวิเศษสัส ใช้ไปแล้วยังไอ้นี่ได้ต่ออุ๊ยยังไงอาจจะเป็น password area you use key fill out on which somebody pick it up yeah โอ้ย password password เพ เยอะแล้วเยอะแล้วกูลงเยอะแล้ว
มันคือรายงานถนนลูกสาวของ
สำรวจให้ทุกห้องครับ
เกิดว่า
เอ้ย password ละเพ
ที่ชั่วร้ายของฝ่ายตรงข้ามออกมาได้อะสิ พี่เอกอย่าให้มันเปลี่ยนจิตใจของเธอนะ
อ่า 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 โอ้โห ไม่มี password เพ่ซื้ออีกรอบแล้วป่ะเพ่ ฮะ เอา vending machine โอ้แสดงว่าซื้ออีกรอบแล้วเก็บกระดาษกันเถอะ ไม่ สวัสดีคุณฮานาโกะฉันแวะมาเยี่ยมทุยบ๊ายบาย มันต้องมีอะไร ไม่ก็ในนี้แหละ I'm not fit to sit here มันก็ยังพูดคำเดิมไม่เปลี่ยน Other than for human บลาบลาบลา Nothing on the area ต้องหลับสักตื่นหนึ่งเผื่ออาจจะรู้เรื่องอะไรขึ้นมาได้อะ นุ่ม นุ่ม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  นุ่มนุ่มอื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 ม ทุย อะ เนี่ยมีบอก มันไม่มีที่ให้บอกเลยและไอคนเก็ตหินมันก็ไม่รู้อีกนะ ว่า password คืออะไร ลองไปดิ Nothing happened except มันเราศพแม่งก็สวยสัส มันไม่มีอะไรอ่ะ เก็บอันนี้ it's free เออคือกูรู้ว่ามัน it's free ไอ้สัส เอ้ยใครอะจนกินใครไม่ใช่ละ อ้าว ยังอยู่ เอาด้วย เดี๋ยว password password อ้าว5 ชิ้นนี่วะผมบอก7 ชิ้นไปตลอดเลยแม่งเลย เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายน่าจะเป็นส่วนตัวผมว่า Someone great but you don't know it เข้าหลบไปหลบหลบหลบ วิวท่าน มี password ให้ฉันไหมถูกได้ป่ะถูกได้ป่ะ ตุ้ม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 ทุย ถ้าเราเดินผ่านน้ำที่มีเลือดเราไม่ตายไงวะ แม่ง อุ๊ย เลิกแล้ว ตาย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 เถอะตายเถอะขอร้องบลูบลูเดี๋ยวก็บลูบลูบลูแหม เออตายแล้วไม่ เฮ้ย นะอันสุดท้ายละเฮ้ย ต้องงาน password อะเฮ้ย คุณไม่ให้ password ผมก็ไม่รู้ password อะเฮ้ย ผมว่าตัดคลิปก่อนแล้วไง ผมว่าผมต้องไปหาวิธีแล้วเดี๋ยวคนดูเบื่อโอเค โอเคโอเคหรือว่าแบบนี้วะ No bitch โอเคครับตัดคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวมานะคะบ๊ายบาย โอเคครับทุกท่านกลับมาเหมือนเดิมครับจาก เมื่อกี้เนี้ยเราตามล่าหา password อยู่นะซึ่งมัน หายากมากจริงๆผมบอกเลย โอเคเรามาดูดีกว่าว่า password มันจะ อะไรได้หรือไม่มันต้องดูจากตรงนี้ นะ ซึ่งในนี้เนี่ย เอาสักดูดิส เดี๋ยว ดูดิสก่อน ซึ่งในนี้เนี่ย เนี่ยมันเป็นสีส้มแล้วก็สีเขาเรียกว่าเอ้ย อ่ะช่างแม่งส้มส้มเข้มส้มอ่อนแดงขาว คราม อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมดูก่อน <laughs> ขอโทษครับ มันเป็นส้มน้ำตาล แล้วก็แดง แล้วก็อะไรวะ แล้วก็ขาวใช่ป่ะ ขาว เดี๋ยวแป๊บนึง มันเป็นตามสีอะครับ แล้วเราต้องใส่รหัส เดี๋ยว ด้านสุดท้ายมันเป็นอะไรวะ ผมจำไม่ได้ว่ะอันสุดท้าย อันนี้มันเป็น7ถูกไหม7สีน้ำตาลมันเป็น8แล้วสีแดงแดงเป็นอะไรวะแดง4ป่ะ 4สีขาว5แล้วสีนี้ก็0น่ะใช่ด้วย เจออะไรนะ ไปแล้วบาย บาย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 ขอให้โชคดีนะเจ๊ เดี๋ยวเร็วๆเอาเมาส์ออกก่อนเอาใส่ไม่ใส่ เดี๋ยวขอไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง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  เปิด มีโกโกก็คือ1เดี๋ยวผมไปดูก่อนมันมีสีอะไรบ้างวะ จำหน้าเลย ดำ ทองเขียวเงินม่วงดำทองเขียวเงินม่วง ดำทอง ดำทองเขียวเงินม่วงโอเคดำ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  ดำคืออะไรวะ อ้าวเฉียด บรา ดำ3ทอง1ดะ จำไม่ได้อ่ะเพื่อนมันจำไม่ได้อ่ะเขียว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 เงินม่วง เป็น2เงินเงิน เงินเงินอะไรวะเงิน เงิน เงินนี่ใช่ปะเงิน6ม่วงม่วงก็วอลเล็ตก็9แล้วฉะนั้นมันก็เป็น3 1 2 6 9ยากอยู่ยากอยู่3 1เอ้ย1 2 6 9เนี่ยอุชิต เย็ด หัวใจ ฉันรักเธอ เอ้าไม่ใช่ส่วนตัววะแล้วมิสโอะมันไม่มีตัวไงวะ คุณงงมิสโอะมันไม่มีตัวไงวะ เอ็นดีครับ ถวายถวายเถอะ Yeah Seeing all the parts were offered but nothing happened. Oh shit. ทำไมมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยล่ะ เอาแซด เอาแซดหรือเราต้องตายก่อน เอาแซดเอาแซด มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ทำไงดี สุดอย่างครบแล้วเว้ย มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะ นั่นคือสิ่งที่ นักวิทยาศาสตร์ยัง พิสูจน์ไม่ได้ ว่ามัน เกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะไปรู้ยังไงล่ะ อ้าวต้องทำอะไรอ่ะพี่แล้วมันต้องทำอะไร ต้องทำอะไรแต่งหรือเราต้องตาย ปะ เออไปหาไอ้ library ไอคนที่ให้หินเรา get hint get hint get hint ขอคำใบ้ ฮะ You offer all the part that oh why didn't that undo the curse? Maybe the อะไรวะ Onigawara know something. ไปหา ไอโอนิกาวาร่าโอนิกาวาร่าไอ้นี่ป่าเฮอ I see you discover her body at the altar. However, this alone doesn't seem to have undone the curse. You will need at least what? เชี่ยอะไรวะ Three of them. Fuck. Then I will be ฮะ คืออะไรวะ What? เอาใหม่ เอาใหม่ สัตว์ลืมอ่านอีก แซดไปหาหินก่อนครับ คือมันขี้โลกขี้เกียจอ่านของผมอะมันเป็นอย่างนี้แหละ Get him. Shit. Some must be sacrificed คืออะไรวะ ขอแปลสักนิด And I sacrifice to undo the curse. I know it a tough choice, but please aki choose for us. ผู้เสียสละปะหรือไปบูชายัญอะไรอย่างงี้ปะ <laughs> ผมก็มั่วไปงั้นๆอ่ะ โอ้ shit คือมันไม่รู้อ่ะมันคืออะไรอ่ะเพื่อน คือไม่รู้ไง เดี๋ยวขอหาคำศัพท์ก่อน shit อะไรนะ sacrifice โอเค ได้มาแล้ว sacrifice ก็คือการบวงสรวงหรือ มันคล้ายกับบูชายัญปะ